อ่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ปุ้มอยู่ที่ศูนย์ Honda นะครับ ตรงแยกตลาดเอี่ยมนะครับ ก็คือวันนี้รถปุ้มนะครับ HONDA LEAD หนึ่งสองห้า นะครับ ก็ครบ หนึ่งพัน กิโลแรกแล้ว เดี๋ยววันนี้ปุ้มจะนำรถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องมาถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ Honda ในระยะ หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ อ่านี่ครับไมล์รถนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันกับยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเขาแล้ว เดี๋ยววันนี้ปุ้มจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็สำหรับน้ำมันเครื่องที่ปุ้มใช้นะครับ ก็คือเจ้า Honda Protect Ultra เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปพร้อมกับน้ำมันเฟืองท้ายเลยนะฮะ ราคาที่ปุ้มรับใบเสร็จมานะครับ ก็คือ สามร้อย ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวไงปุ้มลงรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆจะได้ทราบราคาด้วยว่าเราเปลี่ยนกันทางศูนย์เนี่ยมันแพงขนาดไหนนะครับเอิญปุ้มค้างถึงเรื่องที่ถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางศูนย์ Honda เอาไว้นะครับ ในระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกกับเจ้า HONDA LEAD หนึ่งสองห้า นะครับ คือปุ้มจะได้ไปเปรียบเทียบกับตรงที่ว่าที่หลายๆคนบอกว่าเขาไปทำร้านข้างนอกกันนะฮะ เออเนี่ยมันมันมีประเด็นตรงนี้ไงครับ แต่ว่าถามว่ามันต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นไหมปุ้มก็มองว่ามันไม่ได้ต้องซีเรียสนะครับแต่ว่าอันนี้คือในมุมมองของปุ้มเองนะฮะก็คือว่าทำไมปุ้มถึงไปเลือกที่จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางศูนย์ Honda เพราะว่า ด้วยที่ว่ารถเรามันเป็นรถใหม่นะครับพอมันเป็นรถใหม่ปุ๊บมันก็ยังมี warranty กับทางร้านอยู่นะฮะกับทางศูนย์อยู่ ก็เลยคิดว่าเอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ดีกว่า อันนี้คือปุ้มมองในในแง่ที่มันเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางศูนย์ Honda เนี่ยมันจะมีนะครับก็เรียกว่าสมุดคู่คู่มือรถนะฮะแล้วก็จะเป็นสมุดที่ว่าจดบันทึกของรถนะฮะ เวลาช่างเขาทำเสร็จเขาก็จะไปลงบันทึกไว้ในนั้นว่าเอ้ยพี่ถ่ายน้ำมันเครื่องระยะหนึ่ง หนึ่งพันกิโลเมตรแรกกับทางศูนย์นะ นะครับแล้วก็มีใบเสร็จออกไป ทีนี้พอเราไปใช้งานในชีวิตประจำวันปุ๊บถ้าเกิดรถมันไปเกิดปัญหากลางทางข้างนอกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เนี่ยครับมันจะเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีว่าเอ้ยเราไปทำที่ไหนมาเนี่ยถ้าเราไปทำร้านข้างนอกปุ๊บมันเคลมไม่ได้ครับทีนี้พอเราทำกับทางศูนย์ Honda อ่าพี่ผมมีใบเสร็จนะ เนี่ยแล้วพี่ก็ลงบันทึกไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าอ่าพี่ทำที่ร้านนี้อะไรเงี้ย เราก็เอาไปเคลมสิครับ ใช่ไหมฮะ นี่แหละ ผมถึง มองว่าอ่ะอันนี้เรามาทำกับทางร้านดีกว่าทางร้านคือศูนย์ Honda นะครับ มันจะได้มันจะได้แบบ ไม่ต้องมานั่งตะขิดตะขวงใจว่าเอ้ยถ้าเกิดรถไปเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมฮะ อ่าอันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนประเด็นที่ปุ้มจะพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเจ้า HONDA LEAD ในการใช้ชีวิตประจำวันของปุ้มเนี่ยปุ้มนำมาใช้ในงานของปุ้มก็คือเจ้า Messenger นะฮะพอปุ้มเป็น Messenger ก็ดีครับคือดีดีเลยแหละเพราะว่าเจ้า HONDA LEAD เนี่ยช่วยช่วยงานปุ้มได้เยอะมากด้วยที่ว่าอย่างที่ปุ้มถ่ายให้ดูในคลิปแรกนะฮะกล่องเขาต้องสามสิบเจ็ดลิตรนะฮะซึ่งอยู่ใต้ใต้ อ่าใต้เบาะรถเนี่ย แล้วก็ยังมาเพิ่มเจ้ากล่อง ท้ายที่ปุ้มใส่ไปอีกเนี่ยอีกสี่สิบเจ็ดลิตรโอ้คราวนี้แหละครับสบายเลยขนเอกสารหรืออะไรก็ตาม แล้วแถมยังผูกท้ายได้อีก นะฮะไม่ว่าจะมีกล่องขนาด ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะฮะเรามาผูกที่ท้ายเนี่ยเรามีสายรัดหรืออะไรเงี้ยเราก็มาผูกเพิ่มได้ แล้วยังมีตรงที่พักเท้าอีกนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเพราะพักเท้าเนี่ย space ค่อนข้างค่อนข้างจะมีนะฮะสามารถวางของไปได้อีก อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะฮะก็เลยอยากจะมาพูดถึงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานจริงแล้วเจออะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้างนะครับ ปุ้มก็อยากจะบอกว่าที่เจอเลยอย่างแรกเลยรถปุ้มไปล้มมาเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่ามีแผลนะครับ มีแผลแต่ว่าไม่เยอะเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าปุ้มติดกล่องทีนี้พอตอนล้มปุ๊บมันไปช่วย save ไงครับไม่ให้ไปโดนชุดสีของรถ นะฮะมันก็เลยเป็นรอยไม่มาก ปุ้มจะมีเอาตัวคิ้วกันรอยประตูรถใหญ่นะฮะแต่ว่ามา apply เอาแล้วก็ติดเนี่ยไอ้ตรงนั้นนะถ้าถ้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็น มันเป็นรอยอยู่นิดนึงปุ้มก็เลยติดไปทั้งสองข้างมันจะได้ดู balance กันก็ช่วยได้นะฮะแล้วก็ไอ้ตรงตรงที่มันเป็นริ้วรอยนิดหน่อยปุ้มก็ใช้สเตย์คลีนขัดออกไปนะฮะ แล้วก็ที่ใช้งานจริงเราต้องระวังนะครับคือล้อหน้าเป็นล้อขนาดสิบสองนิ้วล้อหลังเป็นล้อขนาดสิบนิ้วนะฮะ ก็ มันค่อนข้างเล็กทีนี้ปัญหาที่จะเจอคือว่าถ้าเกิดเราไปเจอหลุมบ่อหรือเจอเนินลูกระนาดหลังเต่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เพื่อนๆขี่กันเบาๆนิดนึงนะฮะอย่าไปเร่งแรงจนขนาดนั้นว่าโอ้โหจนเหินจนอะไรเงี้ยโอกาสที่รถจะเสียการทรงตัวมันมีสูงแล้วยิ่งไปเจอหลุมหรืออะไรเงี้ยครับ โอกาสพลิกมันมีนะครับเพื่อนๆต้องระวังนะฮะอันนี้คือที่อยากจะบอกไว้ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกก็คือว่าเรื่องระยะ ระยะเบรกนะฮะระยะเบรกล้อด้วยที่ว่าล้อเขาเล็กนะฮะก็อยากจะให้เผื่อระยะเบรกไว้นิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเบรกเยอะกว่ารถทั่วๆไปนิดนึงจริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อเสียอะไรมากมายครับแต่มันอยู่ที่การขับขี่ของแต่ละคนมากกว่าอันนี้มุ้งก็เลยอยากจะบอกไว้ก่อน นะครับส่วนเรื่องต่อมาส่วนเรื่องต่อมานะครับล้อเขาเล็ก นะฮะล้อเขาเล็กทีนี้เรามาเทียบเหมือนกับคนเดินนะครับคนที่ตัวสูงกับคนที่ตัวเตี้ยนะฮะ ถ้าคนตัวเตี้ยอาจจะเดินได้ ก้าวได้ช้ากว่าหรือก้าวไปได้แบบไม่ไม่ไม่เท่ากับคนที่ตัวสูงนะฮะก็เหมือนกันครับ Honda Lead มันล้อเล็กไงฮะแต่มันมีมาชดเชยนะครับด้วยที่ว่าเครื่องมันเป็นหนึ่งสองห้า นะฮะมันก็เลยทำให้บิดไปแล้วมันไปได้ ค่อนข้างจะเร็วขึ้นนะฮะ มันก็เลยช่วยชดเชยได้แล้วก็มันดีตรงที่ว่าเวลาเราขึ้นเขาหรืออะไรเงี้ยหรือขึ้นสะพานชันๆสูงๆฮะแรงไม่ตกนะครับอันนี้ผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าแรงไม่ตกขนาดซ้อนสองนะแรงไม่ตกเลย แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับเพลินชุดเนี้ย ปุ้มมีเอาไปทำไฟพาหมากไว้แต่ยังอุบไว้ก่อนเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าปุ้มแกะหน้ากากยังไงไฟผ่าหมากซื้อยังไงซื้ออะไรมาติดบ้างนะครับมันใช้แค่สองตัวเองก็คือรีเลย์กับตัวสวิตช์ไฟนะฮะเดี๋ยวปุ้มจะมาบอกในคลิปต่อไปนะครับ เอ่อก็คงพูดมาพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ช่วยติดตามตั้งแต่คลิปที่แล้วมาเลยปุ้มตกใจเลยไม่คิดว่ากระแสมันจะมาดีขนาดนี้นะครับก็มีเพื่อนๆเข้ามากดให้เยอะเหมือนกัน ก็ขอบคุณจริงๆนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปที่ปุ้มทำมันมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ปุ้มทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่คอยติดตามทางช่องนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวปุ้มก็จะมานำเสนอเพิ่มนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ